ตอนนี้เรามาเจอป้ายคำว่า จะอยู่ไหนไม่สุขใจเท่าบ้านเรานะครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นภูเขานะครับ ตอนนี้นี่ลงเขาอยู่ครับ ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่เขาใหญ่ เขาใหญ่พี่น้อง กินขนมมาติดคอพี่น้อง โอ้ โฆษณาใหญ่เลยนะ MG อันนี้มันค่ายไหนเนี่ย GWM คนละค่ายป่ะ
นะ
MG กับ GW นะคนละค่ายเนาะ
BYD
นะมันบอก
GW
อ๋อ BYD บอก
โอ้ คนละค่ายแล้วเนาะ MG MG เว้ย
พี่น้อง
MG นี่สุด โอ้ย สุดยอด
แต่ว่ามีศูนย์รองรับอยู่สบายป่ะ
นะ เออ
ผมว่าอะไรมันไม่ค่อยจะจุกจิกนะ แบตอย่างเดียวเนาะ นะผมว่าอะไรไม่เยอะนะ แบตเกี่ยวกับระบบนิดๆหน่อยผมว่านะ
10,000 กิโลเข้าศูนย์ทีนึง แต่ว่าบ่ได้เสียเงินบ่ได้เสียเงินอหยังแค่ไปเช็คศูนย์ซื่อ
ให้ดูให้เขาดูให้เนาะ
ๆใช่บ่ทันได้กดเบิ่งจักเทียได้ทางนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราก็ระมัดระวังหน่อยนะเรื่องหลุมนะอันนี้เป็นห่วงจากเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดไม่ใช่ เรื่องหลุมเรื่องหลุม เพราะว่าประสบการณ์ตกหลุมมาเราก็กลัวแบบว่าเจอหลุมใหญ่ เราอาจจะบางหลุมเล็กมันอาจจะรูดได้ ถ้าหลุมใหญ่เนี่ย มันอาจจะทำให้ช่วงล่างของเรานั้นเสียหายได้
อืม
นี่คือก็เขาเลยพยายามหักหลบหลุมนะครับ บางครั้งรถบรรทุกใหญ่ ๆ เขาหักหลบหลุมนะมันทำให้เกิดการทรงตัวเสียหลักได้ เลยมีพลิกคว่ำอะรถมันหนักเนาะเวลาหักหลบหลุมแรงๆทำไมรถเครื่องเสียงเขานะครับหมอลำเขายังคว่ำได้ เพราะว่ามันหนักรถมันหนัก พอหักหลบหลุมกระทันหันแล้ว มันก็ทำให้
อีก 600 เมตร ใช้ทางลาดไปยังเขาใหญ่ปากช่อง
เฮ้ย เขาใหญ่เขาใหญ่เขาใหญ่พี่น้องทางลาดซ้ายมือ เรามาเจอเขาใหญ่แล้วพี่น้องเราจะไปดูของใหญ่ว่ามีอะไรมันจะใหญ่ไหมพี่น้อง เออ มันเป็นการมาครั้งแรกของผม ผมก็จะตื่นเต้น ผมต้องถ่ายคลิปนะครับ ผู้นำทางเขาเป็นไกด์นะครับ
ใช้ทางลาดไปยังเขาใหญ่ แล้วเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
เขาใหญ่เขาใหญ่ว่าจะดูว่าใหญ่จริงหรือเปล่า มันมีอะไรใหญ่บ้างเขาใหญ่ ผมน่ะมา
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย แล้วใช้ทางลาดเขาใหญ่
เบี่ยงซ้ายนะเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย โอ้โหเขาใหญ่เขาใหญ่อ๋อเข้าไปช่องนั้นพี่น้อง
ใช้ทางลาดเขาใหญ่
นี่เขาใหญ่เขาใหญ่
อีก 600 เมตร ตัดเข้าไปยังถนนหมายเลข 2090
ผมมาระดับมือโปรนะครับ พี่น้องขับรถมาเนี่ย เขาระดับเขาเรียก The Fast เลยนะเนี่ยไม่ธรรมดา The Fast นะ The Fast พี่น้องเนี่ยแต่ก่อนเขาก็เคยไปขับรถแข่งอยู่นะครับ ในทางลูกรังทางบ้าน <laughs> โอ้เขาใหญ่ตรงไปพี่น้องผมผู้เชี่ยวชาญนะครับ ไม่ใช่ว่า นี่ขับนี่ถือว่าเบาเขาเบาแล้วนะเบาแล้วนั่นแหละนี่เขาผู้เชี่ยวชาญเพราะว่า
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2090 อีก 3 กิโลเมตร
ครับเขาผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับ ญาติพี่น้องเขามีรถ
นี่นี่เขาไปชาร์จนี่เขาต้องสอบถามหมู่พร้อมเนี่ยนี่ พอไปถึงแล้วนี่ว่าชาร์จแบบไหน
มันชาร์จแล้วมันเข่าบอเนาะ
เออเขาจะได้สแกนแล้วก็กดยืนยันอิหยังประมาณผมเบิ่งทาง YouTube มาหน่อยนึงอ่ะแต่ว่าเพื่อความแน่ใจครั้งแรกขอชัวร์ๆก่อนคือต้องมีได้สอบถามกันมั่ง แต่ว่าเบิ่งทาง YouTube กับเฮ็ดตามวิธีการสแกนแล้วบ่กดยืนยันสองครั้งว่าไฟมันเริ่มชาร์จแล้วก็เริ่มหักเงินเฮาทางเครดิตบ่ล่ะทางบัตรเครดิตทางบัตรเดบิต
มันเป็นการครั้งแรกเราต้องศึกษาเนี่ยนี่คือการชาร์จ EV ครั้งแรกนะครับ
บ่คือจังเติมน้ำมันเด้เติมน้ำมันแล้วมีคนเติมให้เลยแล้วก็หักจ่ายเงินสดสแกนอย่างพวกมื้อเนี่ยแต่ว่าอันนี้เฮาต้องเฮ็ดเองเด้
เพราะว่า นะ นี่เติมเองเนาะ
ชาร์จเอง
ชาร์จเองน่ะ
อืม
ทำเองหมดตอนนี้มันเป็นการครั้งแรกเราด้วยนะครับเราต้องไปดูไอ้คนข้างๆว่าคนข้างๆเขาชาร์จยังไงพี่สอนผมหน่อย
อืม
<laughs> ก็ประมาณนั้นแหละปรึกษาเขา
ครั้งแรกป้ายแดง หนีมาเที่ยว
เดี๋ยว ตอนนี้มาเที่ยวนะอุทยานเขาใหญ่พี่น้อง ถึงแล้วมันมืดอึ้มครึ้มหน่อย
เนี่ย ทุเรียนหม้องนี้เราก็
อ๋อ
มาเคยมานั่งจอดกินอยู่นี่ล่ะมันแซ่บแซ่บ
มันบอก
อยู่ใต้สะพานนี่ขายทุเรียนอยู่เจ้าหนึ่ง
อ๋อ
เป็นรถ นั่งกินผู้เดียวบักอย่างแซ่บเลยเบิดเงินเกือบพันหมดหน่วยหนึ่ง
โอ้
กินบ่เบิดซะแหมแต่ว่าแซ่บขนาดในรีบๆเนื้อหลายๆมันๆหวานๆมันๆแบบ
ไปกินอ๋อ เออ
ลักษณะแบบทุเรียนอ่ะรสชาติทุเรียน พอดีกินเลย
อ๋อแบบว่ามัน
นุ่มๆพอดีแบบบ่แม่นนุ่มแข็งเด้
เนื้อกำลังดีเนาะ
เออมันนุ่มมันนวลพอดีเลยเป็นเนื้อคือจังกัดเนื้อแป้งเนื้อหยังไป
หมดค่าทุเรียนเกือบพันบ่
แล้วรสชาติมันโอ้เกือบพันหน่วยนั่น
เกือบพันบาท
อีก 600 เมตร
อ๋อ
เลี้ยวซ้าย
กินเบิดเลยโอ้ซื้อมันแซ่บหลายแต่ว่าบ่ฮอดพันหรอก 700-800นี่ล่ะ
เด้เก็บเอากลับบ้านบ่ล่ะ
700-800น่ะโลละ 100 กว่าพุ่น
เกิดหมดบ่มื้อนั้นหมดบ่กินหมดบ่
บ่เบิด
เอากลับบ้านนำบ่
มันสั่งเบิดหน่วยเด้มันสั่งเบิดหน่วยแต่ว่าแกะออกมาแล้วเนื้อมัน
อ๋อเขาสั่งกิโลละเกือบพันเนาะ700กว่าบาท
อืม แล้วเขาเจ้าก็จังค่อยปอกให้
โมแมนว่าเฮ้ยเอาผมเอากิโลหนึ่งไม่ได้นะ
โลเกือบ 200เนาะเออ
ไม่ใช่เอากิโลหนึ่งไม่ได้นะ
3 โลกว่า4โลพุ่นน่ะ
ต้องชั่งเป็นลูกชั่งเป็นลูก
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวซ้าย
นี่ใกล้ถึงแล้วเนี่ยนะ
ฮอดแล้ว
เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายนี่ นี่ EV นี่เห็นไหม EV น่ะ
อันนี้เขาเจ้ากำลังจอดอยู่หั่น เฮาก็ไปถามเขาตั๊ว
เออ ถามเลยเขาอยู่ปะ ไปเคาะประตู เคาะ นี่ เขากำลังชาร์จอยู่ นี่ เขาชาร์จอยู่นะ
เลี้ยวซ้าย
เอาหันหน้าเขาเลย
ถึงจุดหมาย
ถอยหลังเขาแล้ว
ถอยหลังเขาเนาะ เดี๋ยว รถคันนั้นกำลังออก เขาสิได้ถามบ่ล่ะ เขากำลังออกละ
เขาออกแล้ว ห่างเลย
เอ้ย ถามว่าชาร์จจังไหนพี่ เคาะมือไว้
เอิ้นเขาไว้ด้วย
เดี๋ยวถาม รปภ. ก็ได้ ชาร์จนะ โอเค ไปจ้อยเนี่ย โอ้ย ว่าสิถามนี่จังหน่อย โอ้ย หมอนี่ ป้ายแดงกันเนี่ย ไปแล้วนะ
ว่า
ไปอัลลาดเนี่ย โอ้ย ถามเนี่ยก็บ่ได้ ไปจ้อยอัลลาดพี่น้อง
เฮาไปชาร์จพุ่นบ่ซั่น เดี๋ยว เดี๋ยว
ชาร์จไส
เบิ่งอีก มันมีอีกอยู่ มันมีอีกหม่องอยู่ แผนที่ นี่ EV หม่องเฮาอยู่ นี่ อันนี้ EV หยังนี่ สีแดงๆ นี่
EV คือกันเนาะ ได้หมดละ แต่ว่ามันเป็นแดงๆ
บ่เด้ แต่ว่ามันของเฮามันสีเขียวไง สีแดงนี่แม่น EV หยังนี่
ของค่ายอื่นมาเนาะ
บ่รู้คือกัน แต่ EV ของเฮานั่นเบิดแล้ว
อันนี้บ้านที่ว่าเขา
ชาร์จนี่บ่ฮึ
ลองเลย ลองเลย เอามีที่ปรึกษาอยู่ รปภ. อยู่
ไหน รปภ.
อันนี้นอนหลับอยู่
โอ้ย เราสิฮู้จักบ่เนาะ
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อนครับ บอกว่าเท่านี้ก่อน ไปชาร์จแบตก่อนครับ
ชาร์จแบบ เนี่ย ผมเพิ่งซื้อรถมาแล้ว ทีนี้ยังไม่เคยชาร์จสักครั้ง
ชาร์จตรงไหน ชาร์จที่อะ
อยู่ฝั่งนู้นพี่
โอเคครับ เดี๋ยว